สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องาชาวไวทยสนวกเหมือนก็มาบอกกันอีกแล้วพี่น้องแ <c oughs> ม่ทิวเคียร์ห้เใจสิกาหลายซูดหลายแ <c oughs> <c oughs> ม่ที่วปิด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  สมน้ำหม่าเจสิกาบอกให้มาตอนมันแดดก็ไม่มาเนาะติวเนาะโอ้ยย่าย่าเจสิกามันจะโทรศัพท์ทังอุ้ยเจสิก้า Sorry I would w i n t t อุ๊ยไม่รู้นั่นมั่วมั่วมั่วตลอดเลยอย่าอย่าหมุนมาทางนี้มันหนาวจะสิก่ะอย่ามันจะเข้าไปในบ้านดยยด็กนีก็ว่าเอาหรอก ไปสัง่งเนาะพี่เนาะมาอย่าไปได้เดินใกล้บ้านหลายขยอยมาตรงนี้ อย่ามัวจะาฮะว้าย้อนย้อย้เจสิก้ามันหนาวเจสิกาอิโซโคเล่นเสร็จลรวขึ้นไปอาบน้ำเลยนะ You have to ไปเล่นตรงนู้นเลย่ะ เราเสพโซนนะมองนี้ฮะมองนี้เซฟโซนนีมองนี้พี่น้องเซฟโซนนี่แปลว่ามองนี้หามหามยิงนะ เป็นวัดแน่ๆเลยพวกนี้ไปโรงเรียนไม่ได้แน่ๆเลยหือว่าเราอยากสะใจนานไปเลยโลกินข้าวเสร็จแล้วก็รีบไปทำการบ้านจิ s บ

โอ้ยเจสิก้าไปพอแล้วลูกเดี๋ยวไม่สบายพอแล้วไปมานอะไรล่ะเจสิก้าได้เซฟโซน โอเคคยูท okay, ูบมอลินิโอเคกสีว่าให้มันถูกๆเขาหน่อย <c oughs> <c oughs> <c oughs> โอ้ดอกไม้หมเต็มจอน่บอก ท่านผู้ชมว่าไปยังมาเบิ่งดอกดอกใหม่ยังไปเบิ่งเล็กหน่อยพ่ะย่สิไปไพอแล้วพอแล้วอีนับเจ้ไปเข้าไปเล้แล้วลูกเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวไม่สบายเลยเลยมาเดี๋ยวให้มันแดดแดดก็ออกมาเล่นใหม่เป็นแฮปซันยูแฮปตูโกโอเคอ่อง้ยแลวันจ้ o ่าฮ่ e ฮ่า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 ฮ Let me say it. Oh yeah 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 yeah. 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 <laughs> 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 oh. Oh ซ้ำนี่แล้วลูกซ้ำนี่แล้วพอแล้วพอแล้วคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วพี่น้องเจอกันเจอกันคลิปนี้มีทางดีๆเสริมงามยาชื่อว่านอปบ้างนะคะน่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเลยเราสวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับเลยเราส,สวสัสดีครับสวัสดีค่ะแค่นี้ล่ะพี่น้องมื่หนาวสิไร้ได้หน่อยไปอาบหนามก่อนมื่หนาวอีลีสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ